Whoa, whoa.
Yeah,
Yeah.
No, no. ฉันอยากให้เธอรู้ไว้ว่าเซลล์นี้ เริ่มจากปีคศ1665โรเบิร์ตฮุกประดิษฐ์กองมา เราจึงได้รู้ว่าในไมโครมีช่องเล็กๆ เขาเป็นคนแรกที่เรียกว่าเซลล์มาใช้ในการศึกษาชีวะ อยากให้คุณได้ฟังเพลงที่ฉันตั้งใจพูดเรื่องเซลล์
โครงสร้างพื้นฐานยูคาริโอต ประกอบด้วยส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์ด้านนอกของเยื่อหุ้มเซลล์นั้นเป็นผนังประกอบด้วยเซลลูโลสต่อมาคือเยื่อหุ้มเซลล์ ประกอบด้วยฟอสโฟลิปิดเรียงตัวเป็นสองชั้น
ไว้ทนหนา ไว้ต่อกันไหมเรื่องประกอบของเซลล์จะเป็นอย่างไร
RER สังเคราะห์โปรตีนเพื่อส่งออกไปใช้ภายนอกเซลล์ ลำเลียงสารอยู่ภายในเซลล์ SER สังเคราะห์ ไขมันคอมแพคบรรจุ สารเพื่อส่งออกไปนอกเซลล์ฉันจะบอกคุณให้รู้ไมโทคอนเดรียเป็นไง ไว้ทำไม เป็นแหล่งสร้าง ATP ให้แก่เซลล์ที่ชื่อว่า Power of Cell นะ และไลโซโซมย่อยสารอาหารภายในเซลล์เช่นเซลล์
แวคิวโอในอามีบา
อะมีบา
ทำหน้าที่กำจัดน้ำเสียในอามีบาจะมี Full แวคิวโอ อยู่ภายใน เซลล์เปิดมีสัตว์แวคิวโอ ทำหน้ ที่สะสมเช่นน้ำและแก๊สนะ พาติเฉพาะ ในพืชสาหร่ายไลโบโซมก็อยู่ที่ RER
โอนสร้างเส้นใย ประกอบด้วยไมโครทูบูลแล้วมันก็ยังเรียงตัวกันเป็น9 บวก 0 เป็น 27 และไซโทสเกเลตัน แบ่งออกได้เป็นไมโครฟิลาเมนต์ ไมโครทูบูล อินเตอร์มีเดียฟิลาเมนต์เป็นของไซโทพลาซึม
Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah.
อ๋อไม่ได้กดสีแดงด้วย